สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูนมสดสตรอเบอรี่ top ด้วยโฟมครีมหนาๆนุ่มละมุนสไตล์ดัลโกน่าค่ะ วันนี้ก็จะมาทำด้วยกันทั้งหมด 3 รสชาติเลยนะ ก็จะมีโฟมครีมรสสตรอเบอรี่โฟมครีมชาเขียวแล้วก็โฟมครีมโกโก้ค่ะ พอทานด้วยกันกับนมสดสตรอเบอรี่แล้วนะคะ ก็คืออร่อยเข้ากันเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ สามารถทำเป็นเมนูใหม่ๆในร้านได้ ช่วยดึงดูดลูกค้าเพิ่มยอดขายได้นะคะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นโฟมครีมเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ ก็จะเริ่มทำจากโฟมครีมรสสตรอเบอรี่กันก่อนเลยค่ะ และส่วนผสมหลักที่จะใช้ทำตัวโฟมครีมนะคะ ก็จะเป็นวิปปิ้งครีมค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นวิปปิ้งครีมของตัว icehot Beverage Topping ตัวนี้นะคะวิปปิ้งครีมตัวนี้นะคะจะเป็นวิปปิ้งครีมที่เหมาะสำหรับนำมา top บนเครื่องดื่มมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีรสชาติครีมนมหอมมันอร่อยมากเลยค่ะ พอทานคู่กันกับเครื่องดื่มนะคะ คืออร่อยเข้ากันได้ดีเลยค่ะ หวานนิดๆนะคะ ไม่หวานมากแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วยค่ะ รสชาติครีมนมชัดมากเลยนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นส่วนผสมในการทำตัวโฟมครีมค่ะ ซึ่งเราจะทำเป็นแบบใช้ต่อ1แก้วนะคะ จะเริ่มทำจากตัวโฟมครีมสตรอเบอรี่กันก่อนเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นตัวน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นนะคะ หรือว่าเป็นตัวน้ำสควอชสตรอเบอรี่ค่ะ จะใช้อยู่ที่ 20 ml ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใช้เป็นตัววิปปิ้งครีมของ icehot Beverage Topping นะคะ ซึ่งเราจะใช้อยู่ที่ 50 ml ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีอยู่ 2 อย่างแค่นี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะใช้ช้อนมาคนเลยค่ะ ซึ่งตัวโฟมครีมสตรอเบอรี่นะคะ ค่อนข้างที่จะทำง่ายนะ เพราะว่าใช้ช้อนมาคนแค่แป๊บเดียวเขาก็จะเป็นเนื้อครีมแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วก็คนๆไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อเขาก็จะเริ่มเนียนขึ้นแล้วก็ฟูขึ้นค่ะ นี่ค่ะก็จะได้โฟมครีมลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นโฟมครีมนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่าตัวโฟมครีมสตรอเบอรี่ตัวนี้คืออร่อยมากเลยค่ะ เขาจะมีความหอมมันครีมนมจากตัววิปปิ้งครีมบวกกับตัวน้ำสตรอเบอรี่ที่มีความเปรี้ยวหวานนะคะ คือผสมรวมกันแล้วคืออร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนความหวานนะคะ ก็สามารถปรับได้นะ ปรับลดเพิ่มในส่วนของตัวน้ำสตรอเบอรี่ได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวต่อไปเราไปทำเป็นโฟมครีมชาเขียวกันต่อเลยค่ะสำหรับโฟมครีมชาเขียวนะคะ ก็จะใช้เป็นผงชาเขียวค่ะ ซึ่งผงชาเขียวจะใช้เป็นผงชาเขียวญี่ปุ่นของอี้เหวินนะคะ จะใช้อยู่ที่ 2 ช้อนชาค่ะ ผงชาเขียวตัวนี้นะคะ จะเป็นผงชาเขียวที่มีความหวานมาแล้วนะ เราก็จะไม่ได้ใส่ความหวานเพิ่มค่ะ แต่ถ้าใครที่จะใช้เป็นผงมัทฉะนะ ก็อาจจะใส่ความหวานเพิ่มลงไปอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเชื่อม หรือว่าจะเป็นนมข้นหวานก็ได้ค่ะ เพราะว่าผงชาเขียวมัทฉะเขาจะมีรสชาติที่ขมฝาดนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ตัววิปปิ้งครีมเลยค่ะ ก็จะใส่วิปปิ้งครีมไปที่ 50 ml จากนั้นนะคะก็ใช้ช้อนมาคนเลยค่ะ คนให้ตัววิปปิ้งครีมกับผงชาเขียวเข้ากันดีก่อนนะคะ ซึ่งตัวชาเขียวเนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้ช้อนคนนะคะ ก็อาจที่จะใช้เวลาในการคนเยอะมากเลยค่ะ กว่าเขาจะขึ้นฟู แล้วก็เข้ากันได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีตัวช่วยก็คือเราจะใช้เป็นก้านตีฟองนมนะคะ ใครมีก็สามารถใช้ได้ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ช้อนคนแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะนานหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นที่ตีฟองนมนะคะ มาช่วยค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะปั่นไปแบบนี้ค่ะ แป๊บเดียวเขาก็ขึ้นฟูแล้วก็เนื้อเนียนแล้วค่ะ เอาตามที่เราต้องการได้เลยนะ อยากได้เนื้อครีมแบบไหนนะคะ จะเหลวนิดนึง หรือว่าจะได้เนื้อครีมที่แบบแข็งๆฟูๆนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ได้เลยนะ นี่ค่ะ ก็จะเอาประมาณนี้นะ หลังจากนั้นก็ใช้ช้อนมาคนอีกสักนิดหน่อยนะคะ ก็จะช่วยให้เนื้อของเขาเนียนนุ่มฟูยิ่งขึ้นนะคะ พอได้แล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปทำตัวโฟมครีมโกโก้กันต่อเลยค่ะ สำหรับตัวโฟมครีมโกโก้นะคะ ก็จะใช้เป็นผงโกโก้ค่ะ ผงโกโก้ก็จะใช้อยู่ที่ 1 ช้อนชาพูนแบบนี้นะคะ เราจะไม่ได้ใส่เยอะนะ เพราะว่าตัวผงโกโก้เขาจะมีความขมค่ะ แล้วเราก็จะใส่นมข้นหวานด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เฉพาะตัวผงโกโก้เขาก็จะมีรสขมเกินไปนะ ก็จะใส่นมข้นหวานไปที่ 20 ml ค่ะ แล้วก็คนตัวนมข้นหวานแล้วก็ผงโกโก้ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เวลาเราใส่ตัววิปปิ้งครีมลงไปเขาจะได้เข้ากันง่ายขึ้น ทำให้ตัวผงโกโก้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ พอเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่วิปปิ้งครีมเลยค่ะ ก็จะใส่วิปปิ้งครีมไปที่ 50 ml แล้วก็คนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ตัวก้านตีฟองนมมาช่วยตีนะคะ หรือใครไม่มีก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ช้อนคนได้เลยนะคะ แต่อาจจะนานหน่อยแล้วก็ใช้แรงหน่อยนะคะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นก้านตีฟองนมช่วยค่ะ พอตีได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใช้ช้อนมาคนช่วยอีกรอบนึงค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะสำหรับตัวโฟมครีมโกโก้ค่ะ และนี่ค่ะเราก็จะได้โฟมครีมทั้ง 3 รสชาติแล้วนะคะ ทั้งรสสตรอเบอรี่ชาเขียวแล้วก็โกโก้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำเป็นตัวนมสดสตรอเบอรี่แล้วก็ top ด้วยโฟมครีมที่เราทำนะคะ เตรียมแก้วมาเลยค่ะ ก็จะทำเป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ จากนั้นนะคะสำหรับสตรอเบอรี่เราก็จะใช้เป็นตัวน้ำสควอชสตรอเบอรี่ค่ะ หรือใครมีเป็นตัวไซรัปสตรอเบอรี่หรือจะเป็นตัวซอสสตรอเบอรี่ที่ทำเองก็ได้นะคะ ก็จะใช้น้ำสตรอเบอรี่อยู่ที่ 30 ml ค่ะ ความหวานนะคะ ปรับได้ตามชอบได้เลย ชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับลดเพิ่มได้เองเลยนะคะ ถ้าชอบหวานมากก็เพิ่มได้นะคะ ก็จะใส่ 30 ml ทั้ง 3 แก้วเลยนะ จากนั้นนะคะ ก็ตักน้ำแข็งใส่แก้วเลย เดี๋ยวจะขอทำไปทีละแก้วก็แล้วกันนะคะ ใส่ให้เกือบเต็มแก้วเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนผสมของนมกันเลยค่ะ จะใช้เป็นนมสดนะคะ 120 ml ค่ะ แล้วก็จะใส่เป็นวิปปิ้งครีมของตัว icehot Beverage Topping ค่ะ ตัววิปปิ้งครีมนะคะ ก็จะมาช่วยให้นมสดของเรามีความหอมมันครีมนมอร่อยกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะใส่ไปที่ 30 ml ค่ะ ซึ่งเราจะทำแบบนี้ทั้ง 3 แก้วเลยนะคะ คนให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ แล้วก็เทใส่แก้วได้เลย น้ำแข็งยุบก็เติมน้ำแข็งอีกสักนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับใส่ตัวโฟมครีมของเราด้วยค่ะ ทั้ง 3 แก้วที่เราทำวันนี้นะคะ ก็จะใช้สูตรเดียวกันได้เลยนะ ใช้นมสด 120 ml แล้วก็ตัววิปปิ้งครีม 30 ml ค่ะ แล้วเราก็จะนำตัวโฟมครีมทั้ง 3 รสชาติที่เราทำไว้นะคะ มาเทใส่ด้านบนได้เลย เดี๋ยวจะเริ่มทำจากตัวโฟมครีมสตรอเบอรี่กันก่อนกันแล้วกันนะคะสำหรับตัวโฟมครีมพอเราตั้งทิ้งไว้เขาจะจับตัวกันเหนียวหนืดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก่อนใช้งานก็นำช้อนมาคนนะคะ คนให้เขาเนื้อเนียนละเอียดขึ้นค่ะ เขาก็จะมีความเหลวลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบเหลวกว่านี้นะคะ ก็สามารถเติมนมจืดลงไปอีกสักนิดหน่อยได้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกสักนิดหน่อยค่ะ แล้วก็สามารถนำไปเท top บนเครื่องดื่มได้เลยค่ะ ถ้าทำใช้เลยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าอันนี้เราค่อนข้างที่จะตั้งไว้นานนะคะ เราก็จะเทลงไปแบบนี้เลยค่ะ หรือจะใช้ช้อนตักลงมาเลยก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นชาเขียวนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย แล้วก็โกโก้ค่ะ ประมาณนี้นะ เราก็จะได้แล้วนะคะสำหรับตัวนมสดสตรอเบอรี่ top ด้วยโฟมครีมทั้ง 3 รสชาติของเราค่ะ ตัวโฟมครีมนะคะ ก็จะให้เนื้อสัมผัสที่เบานุ่มละมุนนะคะ จะไม่เหมือนนมเหนียวนะ บางคนอาจจะมองเป็นนมเหนียวนะ แต่ว่ารสชาติรสสัมผัสจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ตั้งไว้นานนะคะเขาก็จะเริ่มไหลลงมาด้านล่างแล้วค่ะ ด้านล่างนะคะ พอเราคนผสมรวมกันแล้วก็จะให้รสชาติของตัวนมสดสตรอเบอรี่มีความหอมหวานมันนะคะ เพราะว่าเราใส่ตัววิปปิ้งครีมลงไปด้วย พอทานคู่กับตัวโฟมครีมรสชาติต่างๆที่เราทำนะคะ ก็คืออร่อยเข้ากันเลยค่ะ ทั้งตัวโฟมครีมชาเขียวแล้วก็โฟมครีมโกโก้นะคะ ส่วนตัวโฟมครีมสตรอเบอรี่นะคะ ก็คือเข้ากันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นรสชาติเดียวกัน แต่จะบอกว่าส่วนตัวคือชอบโฟมครีมสตรอเบอรี่มากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ที่จริงก็อร่อยทั้ง 3 รสชาตินะ แต่ส่วนตัวจะชอบสตรอเบอรี่เป็นพิเศษค่ะ สำหรับโฟมครีมทั้ง 3 รสชาตินี้นะคะ ก็สามารถนำไป top บนเครื่องดื่มชนิดอื่นก็ได้นะ นอกจากนมสดสตรอเบอรี่ที่เราทำวันนี้ค่ะ ใครอยากจะนำไปเป็นท็อปปิ้งบนเครื่องดื่มชนิดอื่นได้หมดเลยค่ะ สามารถนำไป mix ได้เลยนะคะ ตัววิปปิ้งครีมนะคะ ก็จะไปช่วยให้รสชาติมีความอร่อยกลมกล่อมยิ่งขึ้น ยิ่งใส่รสชาติต่างๆลงไปด้วยนะคะ ยิ่งอร่อยเลยค่ะ ลองไปทำกันดูได้นะ และหากใครสนใจตัววิปปิ้งครีม icehot เบเวอเรจทอปปิ้งตัวนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเครื่องดื่มและเบเกอรี่ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ หรือไม่ก็สั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็สแกน QR code ตามนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ